เฮ้ย ตายไหมนะ
ไปใกล้แม็กไม่ใส่เป็นคุยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แกรีบโทรหาโรงพยาบาลเลย1169อ่ะ
เอ้าพี่มาพอดีเลย นี่หน่อย
กรณีประสบอุบัติเหตุแบบนี้มีพรบและทำประกันจะช่วยคุณได้มากเลยค่ะ
ทำค่ะทำทั้งพรบและประกันเลยค่ะ
งั้นดีเลยค่ะ เพราะจะได้รับวงเงินคุ้มครองดังนี้ 1. จะได้รับค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายอันจำเป็น รายละไม่เกิน 30,000 บาท 2. กรณีทุพพลภาพหรือสูญเสียอวัยวะ จะได้รับค่าชดเชย รายละไม่เกิน 35,000 บาท 3. กรณีเสียชีวิต จะได้รับค่าปลงศพรายละไม่เกิน 35,000 บาท 4. กรณีผู้ประสบภัยได้รับบาดเจ็บ และต่อมาเสียชีวิต หรือทุพพลภาพถาวร จะได้รับค่าชดเชย และค่าปลงศพรายละไม่เกิน 65,000 บาท นอกจากนี้จะได้รับวงเงินคุ้มครองหากผลทางคดีเราเป็นฝ่ายถูก จะได้รับค่ารักษารายละไม่เกิน 80,000 บาท เสียชีวิตรายละไม่เกิน 500,000 บาท ค่าชดเชยรายวัน 200 บาท ไม่เกิน 20 วัน
พรบรถหนูขาดจะทำยังไงดีคะ
ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะเรามีกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย สามารถเบิกค่าเสียหายเบื้องต้นได้ไม่เกิน 65,000 บาท หลังจากนั้นทางกองทุนจะดำเนินการไล่เบี้ยเรียกคืนค่าเสียหาย จากผู้กระทำผิด หรือเจ้าของรถผู้ประสบภัยเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ลูกเอ้ย กลับบ้านแล้วเถอะนะ
ฝากบอกเพื่อนหนูด้วยให้ทำ พ.ร.บ.และประกันด้วย
มีรถต้องมี พ.ร.บ.และประกันกันด้วยนะคะ
หากมีข้อสงสัยสายด่วนคปภ. 1186